คนไทยมีปัญหาภาวะเครียด ซึมเศร้า ภาวะหมดไฟ หรือเบิร์นเอาท์สูงถึง 70% โดยมีสาเหตุจากหลายปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด หรือในสังคม ปัญหาเรื่องการมีโรคประจำตัว ทั้งโรคทางกายที่รักษาไม่หาย ปัญหาเรื่องปัจจัยทางเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งโควิด-19 เป็นที่ทราบกันดีว่ากระทบในหลายมิติ ทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ และส่งผลกับจิตใจของผู้คนเช่นกัน ซึ่งกรมสุขภาพจิตเชื่อว่าในอีก 10 ถึง 20 ปีข้างหน้า ปัญหาทางด้านสุขภาพ อารมณ์ และจิตใจ จะพุ่งแซงหน้าทุกโรคของคนไทยอย่างแน่นอน ที่ Wellness We Care เราเห็นถึงความสำคัญของการจัดการด้านความเครียด เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการมีสุขภาพดีที่ยั่งยืน
ซึ่งเราก็จะเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือ สำคัญสำคัญอย่างเช่นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อการ สังเกตทั้งหมดนี้ก็จะทำผ่าน วิธีที่เราเรียกว่า meditation นั่งสมาธิบ้าง เดินบ้างทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิบ้าง spiritual เนี่ยหมายถึงอะไรก็ตามที่ พ้นออกไปจากความคิด retreat ก็หมายถึงว่าการปลีกวิเวก หลีกเร้น spiritual retreat ก็คือ การปลีกวิเวกปลีกมาทำไม จริงๆแล้ว รากของ spiritual retreat ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะช่วยแก้ปัญหาในการจัดการโรคเรื้อรังด้วยตนเอง เพราะว่าโรคเรื้อรังเนี่ยขาใหญ่ก็คือความเครียด และรากของความเครียดก็คือความคิด ทำยังไงถึงจะจัดการความเครียดได้สำเร็จก็ต้องเรียนรู้ที่จะวางความคิดซึ่งพอสาวไปถึงตรงนี้เรื่องมันก็ยาว เพราะว่าความคิดนั้นรากมันต้องลงไปลึก พ้นจากภาษาอธิบายได้ไปนู่นที่เราเรียกว่า spiritual ก็เลยเกิด spiritual retreat ขึ้นมา ปลีกวิเวกหลีกเร้นมาอยู่ด้วยกัน 3-4 วัน เพื่อที่จะฝึกปฏิบัติ ในการวางความคิด เนื่องจากการวางความคิด มันเป็นทักษะ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมือ ในการวางความคิด ซึ่งก็มีอยู่ 6-7 อย่างยกตัวอย่างเช่น การฝึก คลายกล้ามเนื้อ การฝึกสังเกตสิ่งต่างๆที่ ปรากฏอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เป็นต้น นอกจากนี้เรายังต้องหาเวลา คุยกันในเชิง concept ว่าทำไมความคิดมันถึงมี อิทธิพลต่อเรามากเหลือเกิน ซึ่งรากของมันก็คือ ตัวตนหรือ identity เราก็จะคุยกันว่าทำยังไงเราถึงจะลดทอนความสำคัญของตัวตนเพื่อจะลดทอนอิทธิพลของความคิด ปลายทางของทั้งหมดนี้ ก็คือให้คนที่มาปลีกวิเวกหลีกเร้นครั้งนี้ กลับไปใช้ชีวิต โดยที่มีเครื่องมือติดตัวกลับบ้านที่จะไปทอนอิทธิพลของความคิดลง อย่างที่ผมบอกแต่แรก ความคิดเป็นต้นเหตุของความเครียด ถ้าเราวางความคิดได้ เราก็จัดการความเครียด สำเร็จ แคมป์ปลีกวิเวกทางจิตวิญญาณเนี่ย ใช้เวลา 4 วัน 3 คืน ฝึก เครื่องมือในการวางความคิดปลายทางก็คือให้ท่าน กลับบ้านไปพร้อมกับเครื่องมือและวิธีใช้ เพื่อจะได้ทอนความคิดของตัวเองให้น้อยลงน้อยลง จนจัดการความเครียดตัวเองได้สำเร็จ